สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กันใน Blade and Soul ครับไม่ได้เล่นนานเลยนะฮะโทษทีนะครับเพราะว่าติดงานด้วยนะฮะยุ่งๆกับงานนิดหน่อยนะฮะก็มาอยู่กันในมูชินชั้น 8 นะครับอัปเดตมานานแล้วนะผมไม่ได้เล่นเลยนะครับในชั้น 8 นะครับมูชินจะมี 3 ร่างใช่ไหมเดี๋ยวขอแนะนำไอเทมที่เอาไว้สู้กับมูชินนะครับก็คือไอเทมที่จะต้องมี critical หรือ damage ที่ค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าเวลาเราสู้กับมูชินเนี่ยมันจะมีระยะเวลาจำกัดก็คือ 4 นาทีใช่ไหมฮะอันแรกนะฮะที่ผมใช้นะครับคือแหวนอึนกวางนะฮะที่แปลกประหลาดนะครับได้ crit damage 441 นะครับอันที่2ครับต่างหูเขาข้างนะครับมันอยู่ที่วงกตนาริวนะครับมันจะมี drop อยู่ในวงกตนาริวอันเนี้ยนะฮะอันที่3ครับประดับที่3ก็เป็นสร้อยคอไซเรนนะครับเป็นสร้อยคอที่อยู่ในดันมิกุนะฮะส่วนสร้อยข้อมือที่ผมใส่นะก็จะเป็นสร้อยข้อมือไซเรนนะครับได้ crit damage มาอีก 66 นะครับแล้วก็เข็มขัดเขาวงกตนะครับอันนี้ได้จากวงกตนาริวนะฮะซึ่งมันไม่ได้มีค่า critical อยู่แล้วอันนี้ก็ข้ามมันไปเนาะ soul shield ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น soul shield หอคอยประวัติศาสตร์นะครับเอาค่า critical มานะครับซึ่งเป็น soul shield ที่มีค่า critical สูงสุดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือบิวที่ผมจัดไว้นะครับเป็น skill นะฮะที่จัดไว้ก็จะเป็นของธาตุปฐพีนะฮะซึ่งคิดว่าทำ damage DPS ได้ดีกว่านะครับในแบบ1ต่อ1นะฮะที่ต้องเปลี่ยนนะครับก็คือท่ากระแทกเข่านะครับอันนี้ก็คือเมื่อเราทำ critical นะฮะเราสามารถกระแทกเข่าได้เลยนะครับเป็นตัว CC เขา control อีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้ศัตรูล้มเป็นระยะเวลา 3 วินาทีนะฮะแล้วก็ถ้าจับนะครับอันนี้อย่าลืมเปลี่ยนเป็นลดเกราะศัตรูครับอันนี้ไว้ใช้คนเดียวนะ <laughs> ผมลืมเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่ามูชินร่างแรกครับมันก็ไม่น่ามีพิษมีภัยอะไรมากมายเนาะทุกคนเล่นก็ผ่านเนาะอ่ะเริ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรกก็เดินไปสกิลที่1นะฮะ
나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐.
เนี่ยครับมีเวลา2 นาที
너의 복수심을 분노해라.
เขาสตันได้ครับแต่เราไม่สามารถจับได้นะฮะ เนี่ยฮะเขาสตันได้
너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
นะครับเราก็หมุนตัวปัดป้องฮะเขาก็จะติดสตันนิดหน่อย นะครับ
분노해라. 너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
ใกล้ละนะครับเรียบร้อย อ้าวยัง อันนี้ก็จะมี buff ลด damage ของเขานะฮะ เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า buff จะหมดก็ได้นะฮะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีพิษภัยอะไรร่างแรกนะฮะแค่นี้เองนะครับ ก็จะได้มาเป็น soul shield ของ มูชินนะครับซึ่งต่างจากอวสานแต่เป็นรูปเดียวกันนะฮะแต่ของมูชินเขาจะเน้นๆเป็นพวกป้องกันอะไรเงี้ยนะครับจะสูงกว่านะครับแต่ damage น้อยกว่านะมากันที่ร่าง2ครับร่างข้างนะครับก็ skill นะครับเตะลำตัวขอเปลี่ยนเป็นลากนะครับเพราะว่าผมจะเอาท่าล้มนะครับถ้าหากว่ามูชิน knock down นะฮะ knock down ก็จะดีดตัวขึ้นมาด้านบนนะครับดีดขึ้นมาปุ๊บเราจะทำ combo ได้ไม่ดีนะฮะอ่ะก็เอาเป็นล้มแล้วกันนะครับเขาจะไม่ดีดตัวนะครับเพราะเขาแค่ล้มนะครับพยายามอย่าทำน็อกดาวน์เนาะลืมบอกไปครับว่าอาวุธผมนะครับแค่ขั้น3เท่านั้นนะฮะน่าจะเป็นเซต item ที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูมูชินขั้น2กันฮะ
또 다른 나로 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐.
แรกๆก็จับมาก่อนฮะจับมาลดเกาะนะครับ บัฟทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอาหัวโขกนะครับเพื่อว่าจะเอาเป็น ลดเกาะนะฮะ เห็นปะ 20% แล้วฮะเข้าไปแล้วนะครับทุกๆ 20% เขาจะ กระโดดเข้าไปตรงกลางครับแล้วก็ทำ skill ไฟนะครับเราสามารถหันหลังได้แล้วกระโดดถอยหลังมานะฮะเราจะไม่โดน damage นะครับ พอเขาระบาดมา stun มันไม่โดน stun แล้วฮะจับมาลดเกาะเหมือนเดิมฮะ ไม่ยากมากมายนะครับเอาหัวโขกนะฮะลดเกาะเราด้วยนะฮะ อันนี้คือเนี่ยฮะพอเขา knock down ปุ๊บพอเขา knock down ปุ๊บเขาจะลบขึ้นมาดีดตัวนะฮะ 60% ละนะครับง่ายๆ
그때의 고통을 다시 떠올려주마.
เหมือนเดิมฮะหรือจะทำเป็นกด C ก็ได้นะครับพอพื้นมาตรงกลางตรงนี้กด C เอ้ากดไม่ทันโทษที <laughs> อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ โอเคสตาร์ทนะครับจับมาเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะบัฟทีเอ้าผมกดผิด คืออย่าพยายามไปเหวี่ยงฮะต้องทำเป็น เอาหัวโขกดีกว่านะครับ เมื่อกี้เหมือนกับขาติดเดินไม่ได้นะครับ อ่ะ กด C ทันไหมเอาใหม่อ่ะกด C กด C เนี่ยครับกด C ก็ไม่โดน damage เช่นกันนะฮะ จับมาเหมือนเดิมครับอันนี้ยังไม่ได้กดคลั่งเลยนะ เอาหัวโขกครับกด X นะฮะ เหลืออีก18เปอร์ฮะ น่าจะรอบสุดท้ายละ ถ้าใครชัวร์กด C ก็กด C ดีกว่านะครับว่ามันชัวร์กว่า บางทีกระโดดถอยหลังแล้วมันไม่โดดไม่ติดนะฮะ อ่ะ จบแล้วฮะ เท่านี้เอง เรียบร้อยนะครับ ออกมาก็จะได้เป็นไอเทมสร้อยคอประวัติศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะบวกพวก บล็อกแล้วก็พลังชีวิตพลังป้องกันนะครับ แต่เราเอาไปที่ damage ดีกว่านะฮะผมคิดว่าตัว Destroyer นะฮะเอาเป็น damage น่าจะสนุกกว่านะ <laughs> มากันที่มูชินร่าง 3 นะครับ ก็เป็นร่างความมืดนะฮะก็เซตเดิมนะครับอ่ะพยายามทำ damage ให้ได้เร็วที่สุดนะครับอ่ะมาลองกันดูดีกว่าฮะ เลือด 600,000 กว่านะครับ อ่ะทำ damage นะครับก็ทุกๆ 20% นะครับเขาจะไปตรงกลางนะฮะซึ่งมันต่างจากตัวอื่นๆก็แค่ มี skill อะไรที่แบบว่าเยอะกว่านะฮะ ลดเกาะแล้วก็
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
จับมานี่ skill cooldown หมดเลยฮะ ตอนนี้ก็น่าจะ 80% แล้ว 20% พอดีนะครับแล้วก็ไปตรงกลางนะฮะ ประมาณนี้ฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มีไฟก็หลบเรียบร้อยนะฮะ จับมา บัฟเอาหัวโขกกดข้าง 60% แล้วฮะ อันนี้คือ buff damage นะครับซึ่งจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับถ้าเอาก็จะตีแรงขึ้นนะฮะ
증오가 바로 나다. 그때의 고통을 다시 떠올려주마.
ถ้าเอาฮะก็ตีแรงขึ้นนะครับแต่ลดเลือดนะฮะลืมพูดไปว่าลดเลือดด้วยนะฮะ โอ๊ยกดตัวถอยหลังไม่ทันนะครับ พลาดนิดนึง เอาใหม่ โอ้โหน้ำแข็งอุ้ยน้ำแข็ง โอ้โห ไอ้บ้า บั๊กเหรอ <laughs> เมื่อกี้ผมจับเขาแล้วเขาไล่ skill ไม่ได้อ่ะ โอ้ย ทำไมอยู่ๆก็โดนน้ำแข็งเนี่ยอย่างที่เห็นนะฮะเราโดน skill โดนสักทีสองทีเนี่ยเราตายเลยนะครับโอเคน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะเอาใหม่ นะครับ แปลกใจตายได้ไงวะ <laughs> อ่ะเอาใหม่ฮะ หัวโคก แล้วก็
조건이 맞지 않아
เอาลืมกดข้าง เอามั่วไปหมดแล้วฮะตอนนี้ skill ผมมั่วไปหมดแล้ว จริงๆต้องกดข้างก่อนนะ มัวเบอร์เรื่องน้ำแข็งเมื่อกี้อยู่ๆมาเป็นน้ำแข็งได้ไงวะตายเลย
그때의 고통
อ่ะเพื่อความชัวร์ฮะ จะได้ไม่โดดพลาดนะครับกด C ดีกว่านะ กด C นะครับ แล้วก็ stun จังหวะ stun ฮะ เอ้าทำไม stun ไม่ได้เจ็บขาอีก เอ๊ะวืดอีกแล้วโอเค กว่าจะหาจังหวะจับมาเป็นคอมโบเดิม กด
어둠의 힘을 가져보겠느냐?
ตรงนี้เป็น buff นะครับถ้าทำ damage ไม่ทันนะฮะเก็บ buff ได้นะฮะ
나는 너다. 너의 어둠이다. 저항하라!
อ่ะ 60% แล้วฮะ
그때의 고통
นี่ผมทำ damage ช้าไปนิดนึงนะครับตรงที่ทำ combo เสียไปตะกี้นะฮะกด C ดีกว่า <laughs> ชัวร์กว่า นี่ skill 2ผมก็ยังไม่รีนะครับ skill 1อ้าวติดใครเจ็บขาอีก เอามา จับมาลดก่อฮะแล้วก็รอ skill 3หัวโคกโอเค
어둠의 힘을 가져보겠느냐?
ตรงนี้เอา buff บ้างก็ได้นะรู้สึกว่า damage ผมจะไม่ทัน
너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
นะครับ โอ้โห อีกนิดนึง
이런 실 력
40% โอ้โหงานหยาบแล้ว น้ำแข็งมาอีกแล้ว ตั้งโลกกันได้นะฮะ
대상이 너 무 멀리 있습니다.
อ่ะ 39% นะครับ เกือบตาย อ่ะไฟมาแล้วฮะ รอจังหวะกด C ครับ โอเค กลับมาคอมโบเดิมฮะ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
โอเครอบสุดท้ายแล้วฮะ1 นาทีมีเวลาเหลือเฟือนะครับน่าจะผ่านนะฮะ เนี่ยครับถ้าทำ damage ไม่ทันก็จะโดนน้ำแข็งนะครับ อยู่ที่ว่าตอนแรกอะเราจับเขาได้หรือเปล่านะครับเนี่ยจังหวะเนี้ยฮะถ้าเราจับเขา stun ได้นะครับทั้งหมดก็เป็นของเราแล้วนะฮะ สตันต่อนะครับ สตันต่อนะฮะ ล้มเข้ามาครับ เหลืออะไรมั้งเหลือน็อกดาวน์ น่าจะจบแล้วฮะ สตันต่อจบฮะ เหลืออยู่40กว่าวินะครับของไม่ถึง <laughs> ของผมแค่ ขั้น3เองนะครับแล้วก็ ไม่ได้ฟูลอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับมูชินนะครับไม่ยากนะครับแค่ทำ damage ให้เร็วที่สุดนะฮะ ซึ่งจะเร็วได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ skill คลั่งนะฮะ นอกจากเคลียร์มูชินชั้น 8 แล้วนะครับรู้สึกว่าเขาจะปลดล็อกเรื่องชุดของ นักดาบนะครับชุดนักดาบที่เอาผ้าแลกได้นะครับซึ่งตอนแรกมันยังแลกไม่ได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้แลกได้แล้วนะครับชุดนักดาบนะครับที่เป็นบอสของชั้น 7 นะฮะซึ่งตอนแรกมันใช้ผ้าแลกไม่ได้ใช่ไหมอ่ะตอนนี้แลกได้แล้วฮะสำหรับ NPC นะครับ NPC ที่เอาไว้แลกชุดนะครับก็ไปดูฮะจะเป็น NPC ชื่อว่านักค้าเสื้อผ้าอันนี้นะฮะจะแลกได้นะครับก็เข้าไป นะครับสำหรับผ้านะครับจะหาได้ที่ไหนนะครับก็หาได้จากการย่อยฮะย่อยผ้านะครับจะเห็นว่าถ้าเป็น เสื้อชุดสีฟ้านะครับจะมีโอกาสได้นะครับก็คือเป็นจะขึ้นว่าสุ่มเลือกนะครับแต่ว่าเป็นชุดม่วงนะครับย่อยปุ๊บจะได้ทันทีเลยนะครับไม่ใช่โอกาสนะก็ย่อยผ้าได้จากพวกชุดม่วงแล้วก็ชุดสีฟ้านี่เองนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือ ประมูลนะครับ
물 건을 맡기러 오셨나 요?
ก็ไปที่ Marketplace นะฮะ
시장 에서 거래하실 물건이 있으신가요?
พิมพ์ไปฮะ ผ้านะครับ
거래가 활발한 시간에 온다 면
เท่านี้เองนะครับ
더 빨리 거래하실 수 있을 거예요.
อันหนึ่งก็ 1G กว่านะครับ 1.33 นะครับ 1.30 นะฮะ เมื่อเราได้ผ้ามาครับก็ไปที่นักค้าเสื้อผ้าฮะ นักค้าเสื้อผ้าในเมืองชุมชนฟาร์มหมูนะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเขียนว่านักค้าเสื้อผ้านะฮะ
어서 오세요.
เข้าไปฮะก็จะเห็นว่า
제가 직 접 확인해 온 물건만 팔고 있으니 맘 놓 고 사셔도 돼요.
มีชุดนะครับเกือบทุกชุดที่มัน drop ใน dungeon นะฮะเข้ามาซื้อที่นี่ได้นะครับ
어디 가 서 옷차림으로 트집 잡힐 일 은 전 혀 없을 테 니까 요.
จาก patch ที่แล้วนะครับชุดหน่วยคุ้มกันนะครับ
어서 오세요.
หรือชุดของฮองจาโดนะฮะ
제가 직접 확인해온 물건 만 팔고 있으니 맘 놓고 사셔도 돼요.
ก็ ไม่สามารถแลกได้ใช่ไหมใน patch ที่แล้วนะครับ patch นี้แลกได้แล้วฮะเราจะต้องทำ
어디 가서 옷차 림으로
พิชิตหอคอยมูชินชั้น 8 นะครับซึ่งจะต้องถึงอย่างสมบูรณ์นะฮะอย่างสมบูรณ์คืออะไรนะครับอย่างสมบูรณ์ก็คือกด
또 오세 요.
U ฮะเรากด U ทีหนึ่งนะครับกด U ปุ๊บแล้วเราก็ไปดูที่ การต่อสู้นะครับแล้วก็ dungeon นะครับเข้าไปดูที่หัวข้อของ หอคอยมูชินนะครับอย่างสมบูรณ์นะครับก็คือเราจะต้อง ฆ่ามูชิน100 ครั้งนะครับ100 ครั้งนะครับลงหอคอยมูชินนะครับให้สำเร็จ100 ครั้งต้องฆ่ามูชินตัวที่3ด้วยนะครับไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะซึ่งผมทำได้10 ครั้งนะครับ100 ครั้งนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถซื้อได้นะฮะ
어서 오 세요. 제가 직접 확인해온 물건 만 팔고 있으니 맘 놓고 사 셔도 돼 요.
โหดร้ายจริงๆนะครับชุดฮองจาโดดินอกจากนี้ครับชุด ผู้ทรยศนะครับ ก็ที่อัปเดตมาใหม่นะครับมีโอกาส drop จากบอสมูชินตัวที่3นะครับตัวความมืดนั่นแหละนะฮะมีโอกาส drop นะครับ แล้วก็สามารถแลกซื้อได้โดยแค่พิชิตหอคอยมูชินชั้น8นะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับอย่างไม่ต้องอย่างสมบูรณ์ไม่ต้องอะไรนะฮะก็แค่พิชิตครั้งเดียวก็สามารถเอาผ้ามาซื้อได้เลยนะครับส่วนถุงพุงอุนยอนฮวาเนี่ยฮะต้องใช้เส้นไหมนะครับเส้นไหมได้จากการย่อยชุดพวกชุดแคทนะครับแล้วก็เหมือนเอาชุดแคทมาย่อยแล้วก็มาซื้อใหม่นะครับสำหรับข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับหอคอยมูชินชั้น8นะครับก็น่าจะมีคร่าวๆอยู่ประมาณนี้เนาะ วิธีการสู้มูชินนะฮะแล้วก็ การปลด achievement นะฮะแล้วก็เอาผ้านะครับมาซื้อนะครับหลังจากปลด achievement แล้วนะฮะก็มีคร่าวๆประมาณนี้ฮะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ